สวัสดีเพื่อนๆผู้สนใจธุรกิจเครือข่ายทุกคนนะคะ สุธิดาภูลเอียดรายงานตัวก็แล้วกันเนาะขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาเพื่อขอรับข้อมูลนะคะ ตั้งแต่วินาทีนี้ไปสุธิดาจะพาคุณไปรู้จักกับธุรกิจเครือข่ายออนไลน์เต็มรูปแบบ เมื่อพูดถึงธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยหรือว่าอาจจะแบบมีเรื่องคาใจอยู่ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนอาจจะจดจำแค่ว่าธุรกิจเครือข่ายนี่ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าเป็นการ ซื้อสินค้ารักษายอดแล้วซื้อสินค้ามาถ้าเกิดขายไม่หมดก็ต้องไปเดินขายอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากธุรกิจเครือข่ายรูปแบบการทำงานเนี่ยอาจจะถูกนำไปใช้ในวิธีการที่ผิดไปนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจก่อนที่จะทำให้คุณเนี่ย มั่นใจว่าที่นี่คือธุรกิจที่คุณอยากจะทำจริงๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นค่ะเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ไม่ใช่ธุรกิจเกี่ยวกับการตื้อง้อขอชวนแท็กเหมือนอย่างใน Facebook อย่างที่พวกคุณเคยรู้จักหรือว่าเคยเจอมาที่สำคัญคือเราไม่มีการขายสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวถามว่าถ้าเกิดไม่มีการขายสินค้าแล้วรายได้มันมาได้ยังไงนี่แหละค่ะคือพลังของเครือข่ายแล้วก็เป็นพลังของอินเทอร์เน็ตที่เราจะเอามาใช้กันเพราะธุรกิจนี้ใช้อินเทอร์เน็ตทำงานทุกขั้นตอนที่สำคัญที่สุดค่ะสินค้าของธุรกิจนี้บอกไว้ล่วงหน้าเลยอ่าสินค้ามันก็คือ digital product พอพูดถึง digital product หลายคนอาจจะเขาเรียกว่าอืมสงสัยอาจจะเป็นศัพท์ใหม่ไม่เป็นไรค่ะตั้งแต่วินาทีนี้ไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปรู้จักขั้นตอนทุกอย่างอย่างเต็มรูปแบบให้ทุกคนได้เรียนรู้เต็มที่เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็นผลประโยชน์ของคุณคุณต้องรักษาไว้ด้วยการเรียนรู้อย่างจริงจังอย่าพยายามกดข้ามนะคะอันนี้สำคัญมากเราแนะนำคุณแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาแต่กดข้ามกดข้ามแล้วอยากจะสมัครลูกเดียวแล้วมามีปัญหาคาใจทีหลังหาว่าเราไม่บอกอันนี้ช่วยไม่ได้ต้องคุยกันตรงๆเพราะว่า เราต้องการคนที่จริงจังค่ะอยากจะเริ่มต้นธุรกิจจริงๆอยากจะทำงานกับคนจริงๆแบบคุณหลายๆคนที่เข้ามาถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะเริ่มต้นให้คุณ เลื่อนลงมาด้านล่าง นะคะโอเคมาถึงตรงนี้บอกไว้ก่อนว่าทำไมถึงพยายามให้คุณได้เรียนรู้ข้อมูลก่อนทำไมแบบไม่ให้สมัครเลยแล้วค่อยไปเรียนรู้ข้างในจริงๆอะค่ะมันได้ทั้งสองอย่างแต่ถ้าเกิดเพื่อความแฟร์และก็เพื่อความสบายใจของทีมงานของของเราเองนะก็คือเราอยากให้ทุกคนอะเข้าใจในธุรกิจจริงๆก่อนก่อนที่จะไปลงมือทำถ้าเกิดเราเข้าใจก่อนล่วงหน้าแล้วแบบมันจะเพิ่มความมั่นใจถูกต้องไหมคะมั่นใจว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยมันทำได้จริงๆเว้ยมันมันมีแนวโน้มเป็นไปได้มันจะทำให้ตัวเราอะค่ะตัวคุณเองเนี่ยเกิดความมั่นใจอยากจะทำธุรกิจมากขึ้นดีกว่าไหมดีกว่าไปงมทีหลังถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้น ขั้นตอนการเรียนรู้เนี่ยแฟร์ทั้งสองฝ่ายเราตัวเราเองเนี่ยจะได้ไม่เหนื่อยด้วยคุณก็จะได้สบายใจในการสมัครด้วยนะคะคราวนี้มาถึงขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยค่ะขั้นตอนการขอรับข้อมูลเริ่มต้นให้คุณนะคะทำความรู้จักกับตัวผู้ให้ข้อมูลก่อนก็คือตัวของสุธิดาเองโอเคไหมด้วยการกดปุ่มนี้นะคะคลิกไปแล้วก็จะเจอ หน้าแฟนเพจ อืมหน้านี้นะคะ เจอหน้านี้หน้านี้เนี่ยเราจะมีการเขาเรียกว่าเป็นการแชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆอะค่ะเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองแล้วก็เกี่ยวกับเทคนิคการทำงานต่างๆบนโลกออนไลน์ทุกรูปแบบที่ที่เราจะเอามาแชร์รวมถึงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทีมงานเนี่ยค่ะเหมือนอย่างล่าสุดเหมือนอย่างล่าสุดไม่นานมานี้เองเมื่อเมื่อวานเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะคะก็มีการ training ทีมงานเราก็จะเอามาแชร์ให้ดูกันนะคะใครที่อยากจะทราบข้อมูลความเคลื่อนไหวแนะนำให้กดไลค์ หนึ่งครั้ง โอเคไหมกดไลค์นะคะจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นแจ้งเตือนนะคะแจ้งเตือนให้ให้มีความเคลื่อนไหวบนหน้าฟีดของคุณจากนั้นกลับไปที่หน้าเดิมค่ะกลับไปที่หน้าเดิมอ่ะแล้วก็ให้ copy ข้อความนี้เข้ามา copy คลุมดำ คลิกขวาเพื่อคัดลอกนะคะจากนั้นก็กลับไปที่หน้าแฟนเพจใหม่ กดปุ่มนี้ค่ะข้อความเพื่อส่งข้อความหาเรานะ อ่าโอเคอ่าเหมือนอันเนี้ยเคยทดลองให้ดูแล้วกดข้อความให้ดูข้อความนี้นะคะ ชื่อจริงแล้วก็วางลงไปแล้วก็ใส่ชื่ออย่างเช่นสมมติสุธิดา อ่าอายุ ไม่ค่อยอยากจะใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วกัน <laughs> แต่คุณต้องใส่ของจริงนะเราจะได้รู้ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันยังไงนะคะจะได้เรียกกันถูกอยากทำธุรกิจนี้เพราะบรรยายได้เต็มที่เลยค่ะอยากทำเพราะ อะไร ไม่เขียนเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ เอาแบบความตั้งใจของคุณจริงๆนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นแค่แค่ความเพ้อฝันมันคือเป้าหมายในชีวิตของเราอะค่ะเราอยากจะสร้างธุรกิจนี้เพื่ออะไรเพื่อใครหรือเพื่อตัวเราอย่างไงนะเขียนเสร็จปุ๊บก็ enter จากนั้นค่ะก็กลับไปที่หน้านี้เลยไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวเราจะตอบกลับเองโอเคไหมทีนี้ก็คลิกกลับไปที่หน้าเดิมมาทำขั้นตอนที่สองเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองคือการขอเข้าห้องเรียนละอันนี้สำคัญมากเมื่อคุณคลิกข้อที่หนึ่งนะคลิกข้อที่หนึ่งคือขอเข้ากลุ่ม ต้องขอเข้ากลุ่มเพื่อเข้ากลุ่มนี้ อ่า ปุ๊บคลิกเข้าไปก็จะเจอหน้านี้ อืม หน้านี้ค่ะเป็นกลุ่มที่เราจะใช้สอน จะใช้สอนแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจทั้งหมดนะคะความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวเราเองที่เอาไปสอนทีมงานหรือว่าสอนผู้สนใจที่ยังไม่สมัครเราก็จะมีแนวทางตรงนี้ให้ไปก่อนนะคะอาจจะแบบไม่ลึกมากไม่ลึกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจะต้องเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยไว้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นแต่ไม่เป็นไรคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเราก็มีข้อมูลบางส่วนที่จำเป็นจะต้องรู้เนี่ยให้จากนั้นค่ะขอเอ่อร่วมกลุ่มคลิกเข้าไปปุ๊บ อ่ารออนุมัตินะคะนะคะ เมื่อรออนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้รับการอนุมัติก็คลิกเข้าไปกับปุ่มเดิม แล้วก็ขอเข้าห้องเรียน คุณก็จะได้เจอหน้านี้ เมื่ออนุมัติเข้าไปแล้วในกลุ่มก็จะมีข้อมูลแบบนี้ค่ะ เมื่อเข้าในกลุ่มได้แล้ว ให้คุณไปที่กระทู้ปักหมุดนะคะ แล้วอ่านรายละเอียดทั้งหมดตรงนี้ค่ะ อ่านให้เข้าใจให้เคลียร์นะคะ จากนั้นเราก็จะบอกว่าให้คุณเข้าห้องเรียนออนไลน์ได้ที่นี่อ่าเมื่อเข้าไปแล้วคุณก็จะเจอหน้านี้ค่ะอ่าเห็นไหมคะ เราทำให้คุณเรียบร้อยแล้ว แค่คุณเรียนรู้อย่างตั้งใจ แล้วก็ลงมือทำตามอย่างเป็น step อย่างเป็นระบบโอเคไหมเรียนรู้จบแล้วสนใจอยากจะสมัครหรือร่วมทีมก็ติดต่อแจ้งมาได้โอเคไหมคะ แค่นี้เองนี่คือทั้งหมดของอ่าสองขั้นตอนใหญ่ๆ ย้ำว่าทำข้อหนึ่งให้อนุมัติเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำข้อสองเพื่อเข้าห้องเรียน เพราะว่าห้องเรียนมันต้องได้รับการอนุมัติถึงจะเข้าเรียนได้โอเคไหมแล้วเจอกันใหม่ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ